สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูจิ้งหรีดอายุ 30 วันเนาะก็วันนี้นะคะก็ให้อาหารจิ้งหรีดแล้วก็ยังให้ ใบฟักทองนะคะ ต้นฟักทองเนาะก็คือแบบว่า ต้นกิ่งยอดของมันนะคะ สามารถเอามาให้จิ้งหรีดได้นะเพราะว่าเราปลูกเองนะคะปลอดสารพิษนะไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่าใช้สารพิษอย่างอื่นนะคะ ในการปลูกก็เลยสามารถเอามาให้จิ้งหรีดทานได้นะคะ ในช่วงนี้ก็ จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการให้อาหารด้วย แล้วก็ใส่อาหารมาเยอะนะคะ แล้วก็ให้จิ้งหรีดเนี่ยได้ทานผัก ด้วยนะคะ เพื่อแบบช่วยในการย่อยแล้วก็ช่วยให้จิ้งหรีดเนี่ยแบบว่ากินอาหารแล้วก็กินผักอย่างอื่นได้ดียิ่งขึ้นนะคะนี่ตัวก็จะแบบว่าโตเต็มวัยเนาะ ดู เอาให้เมื่อกี้นิดเดียวนะคะ ก็คือแบบว่าเจาะเป็นรูพรุนไปเลยนะคะ ตอนนี้ ก็จะมีขึ้นปีกบ้างเป็นบางตัวนะคะ นี่ก็เริ่มแบบว่าติดปีกแล้วนะคะจิ้งหรีด ก็ตัวก็จะแบบว่าส่วนใหญ่ก็จะเท่ากันเนาะแต่ว่าก็จะมีคละไซส์กันบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ จิ้งหรีดก็จะประมาณนี้เนาะเพราะว่าอากาศแบบว่าเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ร้อนนะคะ อยู่ที่สภาพอากาศด้วยแล้วก็อยู่ที่เราเลี้ยงด้วย <laughs> ก็เลี้ยงได้เกิน 80% ที่แบบว่าไซส์เท่าๆกันนี่ก็แบบโอเคแล้วนะคะสำหรับ ทาง farm ของเรา อันนี้ก็คือแบบว่า ไม่สนใจอาหารละ อันนี้คืออาหารที่เราให้นะคะ บนถาดอาหาร นี่ก็มีหลอดน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าจิ้งหรีดก็แบบว่าไปรุมกิน ใบฟักทองมากกว่านะคะนี่ เพราะว่าผักพวกผักเนี่ยค่ะ พวกใบฟักทองหรือต้นกล้วยที่เรามาให้ก็ ส่วนมากด้วยธรรมชาติของจิ้งหรีดแล้วเขาก็จะกินประมาณนี้เนาะ ก็จะกินเยอะมากเลยทุกคนดู มารุมกินนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มติดปีกแล้วค่ะ ติดปีกนี่1ตัว2ตัว อันนี้ก็เยอะอยู่นะ เริ่มติดปีกแล้วค่ะ วันนี้ก็อายุครบ30วันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ จะไปรุมกินใบหมดเลย <laughs> เนี่ย จิ้งหรีด เขาชอบกินผักเนาะ ดูขนาด เอากล้องไปใกล้แล้วนะคะ ก็ยังไม่กลัวเลย ก็คือไม่สนใจเลย ก็คือกิน แต่ผักอย่างเดียวที่เราเอาให้นะคะ <laughs> นี่เอาแย่งกันกินด้วยนะคะ นี่ ดูแบบว่าดูอร่อยเนาะ จิ้งหรีดก็คือ กินฟักทองค่ะ เดี๋ยวก็จะหายไปในพริบตานะคะ ฟักทอง จิ้งหรีดชอบกินมากนะคะ ให้จิ้งหรีดกินฟักทอง กินเยอะมาก แล้วก็จะมีบางตัวที่ติดปีกเนาะ นี่ก็กิน เวลาโดนจิ้งหรีดกัดก็เจ็บนะทุกคน ไม่ใช่ไม่เจ็บเด้อ ดูฟันเขานะคะ กัดผักกัดต้นกล้วยกินได้นะคะ อาหารไม่กินเลยนะคะ ดูสังเกตดูจากถาดอาหารไม่กินเลย แล้วก็จะมากิน <laughs> ผักแทนนะคะ ใบฟักทองที่เราให้แทน เนี่ยเป็นรูๆเลยนะคะเนี่ยก็คือแบบว่าจิ้งหรีด เขาจะกินหมดเลย ผมชอบมากเลยนะคะ กินผัก